ช่วงนั้นจะเกิดสงครามโลกครั้งที่2หลวงพ่อจงเนี่ยได้นำวิชาความรู้นั่นแหละออกมาช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยการแจกจ่ายเครื่องรางวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเช่นตะกรุดผ้ายันเสื้อยันอะไรอย่างเงี้ยมอบให้ทหารปรากฏว่ามีอิทธิคุณปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมายก็เลยทำให้ชื่อเสียงหลวงพ่อเนี่ย ขจรกระจายมายันปัจจุบันนี้นะครับ มีลูกศิษย์หลวงพ่อแหละก็นอนเฝ้าศพก็เหมือนว่าเขาก็มีความศรัทธา เอาปากกัดนิ้วไป เอาไปบูชากันทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญผมมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีกรรมร่วมกัน
ที่พ่อเล่าให้ฟังก็คือโดนหลอกช่วงต้นปีแล้วพ่อก็สติแตกไปเลย
เขาก็ หันมามองผมผมก็ตกใจเพราะว่า มันรูปร่างเหมือนคนแต่มันมีขนทั้งตัวเหมือนแมวเลยฮะ อาก็บอกว่าไปหาหลวงพ่อจงสิเผื่อมันจะรอดไม่ตาย
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง